ถิ่นคือเทศบาลสุขาภิบาลอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย มันจะต้องจัดระบบให้ขึ้นสู่นะคสช.ให้ขึ้นต่อมันทั้งหมด เพียงแต่ว่าคำว่าให้ขึ้นต่อประยุทธ์ทั้งหมดเนี่ยหมายความว่ามันจะส่งคนของมันเนี่ยทีละขั้นทีละขั้นเนี่ยนะลงมาคุมทีละชั้นทีละชั้นทีละชั้น นะครับดังนั้นในการปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นนะมันจะต้องมีคนจากคสช.เนี่ยเข้ามามีอำนาจเต็มในส่วนนั้น มันจะออกแบบให้มีเลือกตั้งหรือครึ่งหนึ่งหรือให้มีเลือกตั้งแค่ 30% และส่งคนมาอยู่30หรือยังไงก็แล้วแต่อาจจะเป็นข้าราชการที่มันแต่งตั้งมาก็ได้ มันอาจจะเปลี่ยนทั้งรูปแบบและทั้งหลักการก็ได้การปกครองส่วนท้องถิ่นเพียงแต่ทำให้เห็นว่ามึงก็ยังนะมึงก็ยังมีอยู่นะ แต่มีอยู่ยังไงก็ไม่ใช่มีอยู่แบบประชาชนเขาเลือกคนเขาเข้าไปแล้ว ต่อไปนี้เนี่ยมันอาจจะให้เลือกสักหน่อยหนึ่งและมันก็ส่งคนนะโดยผ่านมาทางกระบวนการ นะการปกครอง นะครับกรมการปกครองอาจจะเข้าไปร่วม นะร่วมกันกับการเลือกตั้งแต่น้ำหนักหรือเขาเรียกว่าคะแนนเสียงทั้งหมดจะเอนไปอยู่กับฝ่ายการปกครองซึ่งฝ่ายการปกครองหรือกองมาจากกรมการปกครองเนี่ยมันจะต้องขึ้นกับมาไทยนี่จะต้องขึ้นกับคสช.ทั้งหมดคือคสช.เป็นหัวจุกอยู่ข้างบนสุด ทุกกระทรวงทบวงกรมต่อไปนี้เนี่ยนี่คือโครงสร้างใหม่นี่คือระบบราชการใหม่ที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันยึดอำนาจ 22 พฤษภาเป็นต้นมาเพราะการกระทำของประยุทธ์จันทร์โอชาถือว่าชอบด้วยกฎหมายและรัฐธรรมนูญและถือเป็นที่สุด เป็นไงพี่มื่น มันใหญ่กว่าศาลไหมไม่ใช่ใหญ่กว่าศาลอย่างเดียวนะเขาเรียกว่าใหญ่สุดในประเทศ นี่คือมันจำลองเอาโครงสร้างของพรรคคอมมิวนิสต์ของจีนรัฐบาลจีนคอมมิวนิสต์มาประเทศจีนมาใช้แต่ว่ามันไม่จำเป็นต้องไปทำแบบจีนที่มาจากพรรคคอมมิวนิสต์หรืออะไรต่ออะไรเลย เพราะยุทธเลวนี้กำลังคุมทั้งหมดสภาของยุทธเลคสช.ได้คุมทั้งหมด แล้วไม่เห็นเลยมันลงไปเป็นนายกเองนะแล้วมันให้พวกบัณฑิตลงไปเป็นรัฐมนตรีเองและก็ยังอยู่ในสภาคสช.นะและไอ้สภาคสช.เนี่ยตั้งใน11ฝ่ายไอ้11ฝ่ายไปเลือกมานะมาตั้งสภาปฏิรูปแห่งชาติอะไรต่ออะไรไอ้คสช.ได้เลือกสนช.ทุกอย่างมาจากมันหมดอ่ะ แล้วเป็นไงล่ะ ดังนั้นเราไม่ต้องไปเสียเวลาหรอกว่ามันจะนะมันจะยกเลิกการปกครองส่วนท้องถิ่นหรือไม่นะรูปแบบมันอาจจะไม่ยกเลิกก็ได้ครับแต่เนื้อหามันยกเลิกแน่นะคุณ 3K เนื้อหาที่มันยกเลิกเพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นหลักนะมันเป็นหลักการปกครอง นะครับ หลักการปกครองของเผด็จการมันจะเอาไปใส่ไว้ในทุกๆนะในทุกๆองคาพยพของโครงสร้างการเมืองการปกครองต่อไปนี้ รวมกระทั่งถึงเราเรื่องพรรคการเมืองรวมกระทั่งถึงการเลือกตั้งตั้งแต่เลือกตั้งรัฐบาลจนเลือกตั้งส่วนท้องถิ่น ต่อไปนี้มันจะเป็นการเลือกตั้ง ที่ทำให้ระบอบเผด็จการของมันเนี่ยชนะหมด คือเรื่องบุคคลใครชนะไม่สำคัญแต่สำคัญที่ว่านะอำนาจนะถึงแม้ท่านจะเลือกตั้งไปแล้วอำนาจตั้งแต่ล่างสุดการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยยาวขึ้นมาจนถึงการนะ มาขึ้นมาจนถึงคณะรัฐบาลต่อไปนี้จะต้องเป็นของคสช.เป็นของให้เลหมด นี่รถเนี่ยอย่างเงี้ยที่นายกปูบอกเชื่อแล้วก็ดีใจนะจะไม่ให้ดีใจอย่างไรนายกปูเขาต้องดีใจสิครับ ชินวัตรวันนี้ถ้าไม่คบกับประยุทธ์เลเนี่ยจะไปคบกับใครล่ะ ประยุทธ์เลเป็นคนที่จะปกป้องเขาได้คสช.เป็นคนที่จะปกป้องเขาได้ จะไปหวังให้ตาเปรมมาปกป้องชินวัตรเลยตาเปรมได้วางแผนทำลายฆ่าชินวัตรมาตลอด แต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้ต่างหากล่ะคุณมืด ปัญหามันอยู่ที่ว่าวันนี้ยุทธเลเนี่ย นะมันจะมาทำเพื่อชินวัตรจริงหรือเปล่ามันอยู่ตรงนี้พี่อุทัย พี่อุทัยถือสายสักนิดนึงได้ไหมผมขอลุกไปหยิบน้ำมาหน่อยคอแห้งมากแล้ว
ครับได้ครับอาจารย์ครับ
แป๊บเดียวนะ
ครับสิ่งที่คุณมืด พะวงอยู่ ก็คือวันนี้มันไม่ช่วยราคา พืชผลผลิตทางการเกษตรลดสวัสดิการประกันสุขภาพแต่มันขึ้นเงินเดือนข้าราชการ และเพิ่มบำเหน็จบำนาญให้พวกมัน แน่นอนครับ มันต้องเอาใจพวก เสือสิงห์กระทิงแรดในวงราชการ นะครับเพราะว่าพวกนี้คือ พูดง่ายๆว่าเป็นมือเป็นตีนให้กับมัน ก็เหมือนกับว่าที่สิ่งที่ภูมิพลทำนะครับ ทำไมล่ะครับ สิ่งที่ภูมิพลยอมให้พวกเสือสิงห์กระทิงแรดในนามของทหารเสือราชินีทหารหมาของภูมิพลอะไรพวกเนี้ย นะครับกอบโกยครับโกงกินบ้านเมือง มีอิทธิพลครับคุมบ่อนคุมซ่องค้ายาเสพติด ก็เพราะอะไรครับ นะฮะก็เพราะให้ไอ้พวกนี้เป็นมือเป็นตีนให้กับมันนี่ครับ นั่นแหละครับ มันถึงต้องไปเพิ่มเงินเดือนให้กับข้าราชการเพิ่มบำเหน็จบำนาญให้กับพวกนี้ก็พวกนี้ครับเป็นมือเป็นตีนให้กับมันนะครับคสช.มันทำแบบนี้ครับมันไม่ได้สนใจครับว่า พี่น้องประชาชนคนไทยนี่ครับ จะกินดีอยู่ดีหรือจะทำมาค้าขายได้ขึ้นได้คล่องหรือไม่แล้วก็สุขภาพจะเป็นตายร้ายดีอย่างไรกูไม่สน กูสนว่ากูจะทำงานเพื่อสนองตัณหาสนอง คนบางคนที่มันใกล้ตายแล้วแต่ ยังไม่ยอมวางในสิ่งที่ทั่วโลกเขาทำกัน นะครับ มันสวนกระแสของทั่วโลกตลอดเวลาก็คือกษัตริย์ภูมิพลนั่นเองครับ นะฮะในปัจจุบันนี้ทั่วโลกเขากระแสทั่วโลกเขาครับสร้างประเทศให้เป็นประชาธิปไตย สร้างเป็นรัฐสวัสดิการแต่กษัตริย์ภูมิพล สวนกระแสโดยการสร้างชาติให้เป็นเผด็จการ ลด การเป็นรัฐสวัสดิการ แต่เพิ่มสวัสดิการให้กับครอบครัวของตัวเองเท่านั้นแหละครับ ครับเชิญอาจารย์ต่อครับ
ครับนี่ครับท่านผู้ฟังนะ ที่ผมพูดไปทั้งหมดนี่คือสภาพความสัมพันธ์ ของกลุ่มทุนวันนี้ที่ทำไมต้องไปเอากับประยุทธ์ เพราะว่าประยุทธ์เนี่ยไม่ได้ยึดอำนาจเฉยๆแบบคมช.นะครับ วันนี้สิ่งที่ประยุทธ์ทำเนี่ยต่างกับคมช.อย่างสิ้นเชิงนะเขาเรียกว่าเอาความผิดพลาดของคมช.เนี่ยมาทำประยุทธ์ยึดอำนาจแล้วก็สร้างอำนาจให้ตัวเองและสร้างเร็วที่สุดด้วยนะครับเพียง3 เดือน นะ แล้วคอยดูนะครับพอรัฐธรรมนูญออกมาอะไรออกมาเนี่ย อำนาจของประยุทธ์และสภาคสช.เนี่ยนะ ไม่ต้องไปพูดถึงสภาเปรซิเดียมไม่ต้องไปพูดถึงอะไรแล้วของจริงเกิดขึ้นแล้วนี่แหละครับ คุณในเงามืดที่เอาเรื่องของนะของ สีเจิ้นผิงของจีนเนี่ยนะครับมาพูดเนี่ยซึ่งผมว่าจะพูดเรื่องนี้หลายครั้งแล้ว แล้วไม่ใช่เฉพาะ สีเจิ้นผิง นะครับ ผู้นำของจีนคอมมิวนิสต์และประเทศจีนคอมมิวนิสต์เนี่ยนะถือว่าเป็นประเทศที่มีข่าวตลอดนะปราบคนคอร์รัปชันเนี่ยนะเอาไปติดคุกเอาไปประหารชีวิตอะไรต่างๆเนี่ย แต่ผู้นำของจีนเนี่ยมีเงินกันเป็นหมื่นๆล้านนะครับ นี่แหละครับประยุทธ์กำลังเดินตามแนวทางของจีน ผู้นำเนี่ยคอร์รัปชันได้ครับ คือจีนเนี่ยผู้นำที่มีอำนาจเบ็ดเสร็จเนี่ยคอร์รัปชันได้ครับ ถามว่าถ้าหากว่านายสีจิ้นผิงหรือว่าผู้นำของจีนเนี่ยนะไม่คอร์รัปชันเนี่ยนะเงินเดือนอย่างเดียวนะจะมีเงินเป็นหมื่นล้านได้ยังไงครับ นะจะมีเงินเป็นหมื่นล้านได้อย่างไร ไม่ใช่เฉพาะสีจิ้นผิงอย่างเดียวนะครับผู้นำจีนหลายคนนะไอ้เรื่องนี้ผมนะเจอมาแล้วแต่ว่าผมก็ลืมว่าจะเอามาพูดหลายครั้งแล้วที่พูดที่เพื่อต้องการให้เห็นว่าอย่าไปคิดนะว่าไอ้ประเทศที่บอกว่าจะทำเพื่อคนจนนะที่ไปทำชนชั้นทำลายชนชั้นกษัตริย์ทำลายชนชั้นนายทุน นะรัฐเป็นนายทุนเองแล้วก็ ผู้นำนะแห่งรัฐเนี่ยของเขาเนี่ย จะทำเพื่อประชาชนทำลายชนชั้นกันแล้ว แล้วก็ไม่ให้มีการทุจริตคอร์รัปชันที่ไหนได้ครับตัวผู้นำมีเงินกันหลายหมื่นล้านทั้งนั้น แต่คนจีนเนี่ยนะครับ อดอยากยากแค้นเอาละวันนี้ถามว่าคนจีนดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนไหมดีขึ้นกว่า แต่ใช่ แต่ถามว่าการทุจริตคอร์รัปชันในประเทศจีนนั้นเนี่ยนะครับ มีไหมผมบอกเลยว่ามีและคนที่มีอำนาจมีเหมือนกับประยุทธ์จันทร์โอชากับน้องชายวันนี้ถามว่ามึงไปทำธุรกิจเหี้ยอะไรล่ะมึงมีเงินขนาดนั้นถ้ามึงไม่ทุจริตคอร์รัปชัน ถ้ามึงไม่หาแดกด้วยการเนี่ยนะเอา ค่าคอมมิชชั่นซื้ออาวุธ หรือถ้ามึงไม่หาแดกด้วยงบราชการรัฐและถ้ามึงไม่หาแดกด้วยการมึงไถนายทุนเนี่ย ผมบอกท่านตรงๆนะครับชินวัตรก็ไปจ่ายเงินให้ประยุทธ์เยอะ โดยเฉพาะก่อนที่จะยึดอำนาจผมจะเล่าให้ท่านฟัง ว่าชินวัตรเสียค่าโง่ประยุทธ์ไปจริงแล้ว ประยุทธ์ก็บอกให้ยุบสภาเถอะมันไม่ยึดอำนาจ ก็มีคนเขาก็เตือนนะแม้กระทั่งนายกทักษิณว่าไม่จริงนะถ้ายุบสภาเมื่อไหร่เนี่ยมันยึดอำนาจไม่ได้เลือกตั้งหรอกไอ้เลือกตั้งไม่ได้มันจะถือเป็นเงื่อนไขมันสร้างเรื่องขึ้นมา แต่ทั้งปูทั้งชินวัตรที่บอกว่าเชื่อว่าประยุทธ์นะไม่ยึดอำนาจและประยุทธ์ก็จะนั่นนะจะให้สุเทพแห้งตายนั่นนะ ในที่สุดประยุทธ์ก็ยึดอำนาจ ประยุทธ์จะมาอ้างทีหลังกับน้องปูว่าแหมพี่จำเป็นเพราะว่าสมเด็จใช้ให้ยึด สมเด็จใช้ให้ยึด เนี่ยแต่เมื่อก่อนเนี่ยนะบอกยังไงยังไงก็ไม่ยึดปล่อยให้เทือกมันแห้งตายปล่อยให้กปปสแห้งตาย นะ น้องปูถึงใจเย็นเนี่ยนะ เตะไปโน่นเตะไปนี่นะหลบนี่หลบนั่นหลบนั่นหลบนี่ นะ ไม่ต้องทำอะไรปล่อยให้กปปสเนี่ยนะ มันตามไล่ล่าไล่ฆ่าพี่น้องประชาชน ไปปิดโน่นปิดนี่ยึด สถานที่ราชการตรงนั้นตรงนี้กับไอ้โลนซ่า ไอ้โลนซ่าตายยังไงตอนนี้พี่อุทัย
ยังครับแต่ปากครับ สงบปากสงบคำไปหน่อย
ไม่สงบปากสงบคำได้ไงเพราะไอ้โลนซ่านะมาสายประวิตรวงษ์สุวรรณ
ครับ กับพรรคพวกมันได้ขึ้นมานั่งในตำแหน่งสำคัญสำคัญ
ไอ้โลนซ่า ไอ้โลน
มันก็เลยต้องหุบปากลงไปนิดนึงใช่ไหมครับอาจารย์
แล้วก็ มันก็ไม่ได้หุบทีเดียวหรอกนะเมื่อก่อนมันก็จะมาโวยวายโวยวายกับประยุทธ์ เพราะว่ามันเป็นเด็กของไอ้นั่นมันเป็นเด็กของประวิตรวงษ์สุวรรณ นะและประวิตรวงษ์สุวรรณกับประยุทธ์ตอนหลังก็ต้องหมางกันไปหน่อยเพราะว่า ตอนแรกก็ตกลงจะให้ประวิตรมาขึ้นเป็นนายกมันจะให้ประวิตรมาเป็นนายกได้ยังไง ประยุทธ์ทำอย่างนี้ถูกแล้วเผด็จการเนี่ยมันต้องเผด็จการแบบประยุทธ์มันถึงจะครบเครื่อง เผด็จการยึดอำนาจทั้งทีไม่มาเป็นนายกแล้วก็เสียรังวัดนั่นแหละนะจะเจ๊งเอาประยุทธ์ทำไม่ผิดหรอกครับในเนื้อหาของความเป็นเผด็จการเนี่ยประยุทธ์ทำไม่ผิดในเรื่องหลักการเนี่ยนะในเรื่องหลักการการปกครองเนี่ยถึงแม้จะเป็นเผด็จการเนี่ยมันก็ต้องทำอย่างนี้นะครับ ไม่ผิดหรอกครับ เนี่ยครับ เพราะอะไรเพราะ ถ้าคุณไม่เป็นนายกเองเนี่ย ก็แบบสนธิกับ สุรยุทธ์จุลานนท์นั่นแหละ ดังนั้นประยุทธ์เนี่ยไปเรียนรู้จากความผิดพลาดสมัยสนธิ แล้วมันก็เอามาปรับใช้วันนี้ แล้วก็ไม่ใช่ปรับใช้ธรรมดาด้วยนะ เป็นการกระชับระบอบเผด็จการได้อย่างดีที่สุดตอนนี้ คือเรียกว่าเผด็จการสุดๆแล้วต่อไปเนี้ย เผด็จการจนทำให้เห็นว่าฮิตเลอร์เนี่ยนะจะต้องอายนะเจอฮิตเลเนี่ยนี่ถ้าฮิตเลอร์มีชีวิตอยู่เนี่ยนะ ฮิตเลอร์จะต้องยกหูโทรมาหาฮิตเลแล้วก็เรียกว่าโอ้โห พี่ยุทธเล นะ ฮิตเลอร์จะต้องเรียกว่าพี่ยุทธเลพี่นี่เจ๋งจริงๆเลย เพราะว่าพี่ยึดอำนาจนะมันไม่ได้ยึดจากรัฐบาลยิ่งลักษณ์อย่างเดียวนะคราวนี้เนี่ย มันยึดอำนาจมาจากกษัตริย์ด้วยนะคราวนี้เนี่ย เอาอำนาจจากกษัตริย์ไปไว้ที่ตัวเองไปใช้เองเนี่ย และแถมยังคารูเอาไว้ด้วยการเอาสภาของมันเนี่ยนะที่เรียกว่าคสช.เนี่ยนะ เอาไว้คุมทุกอย่างหมดเนี่ยนะ นี่แหละครับ เอาไว้คุมทุกอย่างหมด คุมแม้กระทั่งกษัตริย์นะต่อไปเนี่ย เพราะว่าสภาคสช.เนี่ยนะมันใหญ่กว่าสภา ทุกสภานะ นี่แหละท่านผู้ฟังครับ <laughs> เอาละทีนี้เนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยนะก็ต้องยอมรับว่าสิ่งที่ ใครกับใครวิ่งหาประยุทธ์อยู่วันนี้โดยเฉพาะนายทุนและก็ที่ออกมาแสดงออกคนเสื้อแดงแสดงออกเนี่ย คนเสื้อแดงที่แสดงออกวันนี้บางคนบอกว่าถูกบีบให้พูด ไม่ได้ถูกบีบหรอกครับ วันนี้หัวหน้าแดงก็บอกแล้วว่าประยุทธ์เนี่ยนะ มีความสามารถหลายด้านได้เชื่อประยุทธ์